ซื้อชุดไว้ในร้านงามๆ
เอาแม็กออกกันน่ะคือปิดหน้าคักแท้ คือหยังสุดไปไสสิไปไส
อันเพิ่นเพิ่นจ้างข่อยพันหนึ่งเพิ่นให้ข่อยขึ้นร้องเพลงวันเสาร์สิฮอดนี่ข่อยเลยมาซื้อชุด
โอ้สิมาซื้อสุด
อืมซื้อชุดไปขึ้นฮ้าน
ซื้อสุดไปขึ้นฮ้าน
เออบุญอัฐาเพิ่น
อยู่ไสอีก
บุญร้อยวันอยู่บ้านหนองผูกหัวหน้าเฮา
บ่
เออเขาว่ามึงหามาในพอไส้พะนะ
โอ้ เออเออเออ
เออข่อยสิไปบ้านแดงข่อยก็เที่ยวมาแต่บ้านแดงก็บ่เห็นไผ
เออเป็นหยัง
เห็นแต่กิหลีกิรอเขาสร้างความมาเจ้าเฮ็ดหยังกับกิหลีกิรอเจ้าเลี้ยงบ่
เอ้า เออ เออ
ก็ซั่นเจ้าขายโตนบ่เขาเอาไปทอดขาย
เลี้ยง ขายขายแล้วเนาะ
ปาไปเบิ่งสูตรนำกันกับข่อยปะปะ
ไปไปเบิ่งสูตรใส่เดี๋ยวใส่คือได้เงินหลายใส่เงิน
นี่แปดร้อยเงินเดือนคนพิการ
พี่โอ้ได้ได้สิไปซื้อสุดนี่ตายแล้วสิไปเพิ่นสิไปแสดงใส่นอกบัดนี้หาทางใส่มึงเอ้ย
ก่อนได้ซื้อซื้อซื้อแว่นตาก่อน
พุ่น ใส่แว่นตาใส่อีก
เพราะว่าข่อยบ่ได้รับได้นอนร้องแต่เพลงหลายตาแดงเห็นตาข่อยบ่นี่
เออเออเออเห็นอยู่
ตาแดงอะเด้
โอ้ตาคือแดงแต่ขี้ตาตอนนั้น
โอ้ย
คือบ่แกะออกได้ว่าอยากอายคนปอบมึงเอ้ย
จับบัง ข่อยเกียร์ย่านมาเด้นี่
เบิ่งรถแน่นั่นรถสิชนคอมึงเด้นั่นไสมึงสิไปซื้อแว่นตาใส่
นี่
โอ้ย
ซื้อแว่นตาแล้วก็ซื้อสูทหลายเจ้าเมียส่ง
โอ้สิเมียส่งจังไดบ่ได้เอารถมาย่างมาคือกันเป็นเอาไปไปซั่นโอ้ยคนสิไปซื้อเออใส่ใส่ก็ไปซื้อแว่นตา
ก็สิไปอยู่เดี๋ยวนี้
เนี่ยโอ้ยตามตัว
พ่อสิไปซื้อแว่นตาก็สิไปซื้อสูทก็ไป
โอ้ย
ไม่เอาแล้ว
ห้วยมันคือสิเอาไว้แต่วันนี้เรียกแหน่เห็นว่าก็ได้
ก็นี่เพิ่นเขียนราคาไว้อยู่นี่
ใส่
นี่
ใส่เบิ่งก่อนนั่นราคาห้าสิบบาทเพียงเอาอันอันแพงแท้อืม
เอาเจ็ดสิบเก้าบาทนี่แหละ
บ่โทรมันคือสิเอาใส่อันแพงนี่โอ้ยใส่เข้ามันมันคือคนพิคือคนพิการตาบอดนี่ฮะนี่ใส่แล้ว
โอ้ยมันหลวมแต่แม่ไอ้
เฮ้ยมันก็รวมตัวเนาะก็เรียกก่อนแหน่เห็นว่าก็ได้เออ
มันหลวมเรียกใส่ได้บ่ยาย
เออเรียกได้เออโอ้เอาเอาอืมนี่มักแบบใดเอาแบบสายตาผู้เฒ่าไปแล้วนั่น
ใช่
นี่เด้หมู่ไอ้
ที่จะว่าสายตาผู้เฒ่าเตือนขอลองอยู่
มันสิเห็น เอาบ่ทันเฒ่าบ่
บ่
โอ้บ่แม่นเฒ่าแล้วติ
เฒ่าก็เฒ่าสินะ
โอ้อันนี้มันแสน
บ่ดีป่ะ
แว่นสายตาตัวอันนี้
ฮะ
อันนี้มันแว่นสายตา
เบิ่งเบิ่งจังได๋จังฮู้
เออ โอ้บ่ฮู้จังได๋ก็ใส่เบิ่งติล่ะ
อันนี้เป็นสายตาบ่แม่
เออเอาลองใส่เบิ่งติล่ะเอาเอาก็ลองเบิ่งใส่เบิ่งจักอันเบิ่งติล่ะ
บ่เอาดอกจ้าซั่นน่ะ
หันเป็นหยังคือบ่เอาเอออืมเม็ดหลายโพดคนมีเงินน่ะ
เอาอันหกสิบได้บ่แม่
เออเรียกเอาเลยมักแบบใดโอ้โอ้ฟับนี่ใส่หันหน้ามาเบิ่งกันน่ะปึ๊บโอ้เอาลองปึ๊บเป็นจั่งใด
ห้าสิบบาทได้บ่แม่
ฮ้วยมันคือต่อเป็นแท้ฮะนี่นี่แต่ยายนี่เลาเลา
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเอาเสียก่อนซั่นเดี๋ยวจะมาบอกกันไหม
หาอยู่นี่ แน่ นี่
เพราะว่าเสียผ้าสำคัญกว่าแว่นตา
บู๊ยมีการเรียกสิไปซื้อเสื้อพร้อม
แว่นตาดำนี่ก็ได้นี่เขียนว่าห้าสิบบาทได้แม่
อืมสิเอาก็บ่เอาก็บอกเพิ่นติล่ะมันเรียกอยู่หั่นฟับโอ้ใส่เข้าคืออีซิมตัว เฮ้ยห่ามึงเอ้ย เอาเอานะครับพัชรีกำลังเรียกเสื้อผ้าเป็นบ้าบ่พ้อมันนะครับ พูด คักเลย